ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย9พารวยเซียนหวยพารวยครับผมครับจะพาพี่น้องมาติดตามเนาะครับเนาะแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผมมุนีพามาพบมาเพาะตัวเป็นๆครับพี่น้องครับท่านอาจารย์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับบ่าวแหลมครับ
ครับผม
บ่ได้พ้อกันโดนหรอเฮา
ครับ
มีแต่โทรหาแต่กัน
โดนจน
<laughs> จักเป็นจังได บ่เห็นหน้าเห็นตากันมารอกว่าเก่าตัวละเนาะ
เอ้ย
พ่อเพิ่นงามเนาะ
ครับ
<laughs>
ฮะผู้ใดก็สิมานำกันหมดงวดนี้
ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ
เอาให้ปังๆ
ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของ อาจารย์เซียนนาดีได้อพี่น้องเด้อ
ไปเบิ่งแนวทางของเพิ่น
เห็นมอรถเพิ่นมามื้อนี้มาหากัน
ใกล้ๆ
ร่วมทีมกันกับบ่าวแหลมนำนะครับ ครับงวดวันพุธเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่เนาะพี่น้องโอ้มืดเลย เดี๋ยวสถิติงวดวันพุธที่27มีนาคม2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาออก530911ครับเลขล่างก็ออก09เนาะพี่น้องเนาะ ครับสถิติอันเก่าพอเตรียมบ่ได้เอามาได้พี่น้องเด้อบ่เห็นจักอยู่เอาไว้เสบ่นี่งวดที่ผ่านมานะครับแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ มาตามต่องวดใหม่ไปเลยนะครับ เอาพอดีเซียนนาดีอยู่นำกันนี่พี่น้อง ตั้งกล้องไปกันพี่น้องเลย นี่ครับตัวเป็นๆเนาะสวัสดีครับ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 ผม
ครับสวัสดีครับพ่อแต้มครับ ครับมื้อนี้มานั่งแท่นของพ่อแต้มมื้อนี้ <laughs>
นั่งแท่นตัวประท่าน
เอาเลขมาส่งพร้อมครับมื้อนี้มากินข้าวนำกันแล้วก็เอาเลขมาส่งพร้อม
มาพี่น้อง
ครับผลงานเก่า พี่น้อง FC มันหลุดเด้อพี่น้อง FC เส้นนาดีก็ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮา
ครับรถก็คือรถเนาะ
อีกรอบหนึงนะครับเพราะว่าหลุดครับเพราะว่าเลขมันออกซ้ำกัน เซียนนาดีเอาสูตรที่แรก มาลงเลยเพราะว่าสูตรที่สองมันเป็นตัวเลขตัวเดียวกัน มันก็เลยโอกาสก็ คือว่าล่ะพี่น้องมันผ่านนะครับ
เอาเบาแหลม
เอามาตามต่อกันรอบไหม
เมื่อเบาแหลมกำลังตั้งกล่องอยู่คน
เอาบ่าวแหลมเรียบร้อยไป
ครับเอาจัดการเลย
เอา
ครับผม
งวดประจำวันที่โอ้
29อ่ะ
เฮียแตกแล้วเนาะบัดเรียกสิออกบ่เนาะบัด
ตื่นกล้อง
29
นี่นะดึงเปิดตัวนี้
เดี๋ยวที่บอกว่าเช็คนะ
บ่มัน ห่อนพี่น้องว่าจะเปิดพัดลม
วันศุกร์เด้อเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่นครับ ศุกร์ที่29
ศุกร์ที่29เดือนมีนาคมเอารอบนี้
มั่นใจน้องวันนี้เนาะ
ครับมั่นใจครับรอบนี้
ครับ
เพราะว่ามัน สองงวดที่ผ่านมามันเป็นเลขตัวเก่าเซียนอดีก็เฮ็ด สูตรตั้งแต่งวดที่แรกแล้วก็เอาของสูตรงวดที่แรกมาลงเลย เพียงแต่ว่าเพิ่มตัวเลขมาอีกคู่เดียวก็คือ57มันก็เลยพลาดครับ โอ้เหียแตกเด้อพี่น้อง FC บัด
ยังเฮ็ดแล้วค่อยไปอาบน้ำ
ลาวพัฒนา
โอ้ย ล็อกเลย
คันมันอยู่หน้าบ้านสวนโดดน้ำน่ะดิเซียนนาดีนี่ ลงเพจเลขโดดน้ำห้าม
ลงไปหาเลข
ลงไปมุดน้ำเดี๋ยวสิเอาบ่าวแหลมไปมุดน้ำจังมืออยู่
บ่ให้มันใส่
เดี๋ยวซื้อห่วงยางมันบ่าวแหลม สงกรานต์ ครับวิ่งลูด
ครับพี่น้อง อากาศก็ร้อนเนาะพี่น้องเนาะใกล้แล้วเข้ามาแล้วสงกรานต์
ครับวิ่งลูดบนล่าง ครับมันใจเด้อรอบนี้พี่น้อง FC
เนาะมั่นใจพี่น้อง
เราก็ดี
เดี๋ยวค่อยเบิ่งกลับทางเนาะพี่น้องเนาะแล้วๆกัน เบิ่งทางปีนไปก่อนเฮา
อ๋อ
0 กับ 1
เนาะ 0
งามเป็น
ครับพี่น้อง
กับ1
งาม
FC
พี่น้อง
ครับสิจับคู่ให้พี่น้องเฮาแค่6ตัวบ่มีตัวกันนะพี่น้อง FC
บ่เป็นตะ
ตัวกันไม่มี
เอาวันศุกร์นี่บ่เป็นตะเป่าอยู่บ่
เป็นตาครับพ่อแต้ม
แม่นบ่
มีเรียกเป๋าติดมาพร้อมครับ
แม่นบ่โอ้
ครับ
เนาะ0กับ1นี่บ่มีตัวหนึ่งก็ยังมีตัวหนึ่งแหละพี่น้อง เนาะ 90
งวดที่แล้วมันออกตัวใดงวดที่แล้ว
นี่
ได้รับผลงาน
ครับ
90 91ครับ 01
มาตัวเดียวกันแต่เนาะ
02 ติดไปนี่แล้วเด้อเรียกเบิ้ลเพราะมันมาแห้งครับพี่น้องที่ นี่ละลาวพัฒนารอบนี้
โอ้ 0011ครับ
ครับเน้นที่0ครับ
โอ้ยเน้นตัวเดียวกันอีก
เน้นที่ 0ครับผม0กับ1 1ก็แห้งคือกันครับยังว่ามันมีติด1ติด0ครับส่วนมากเลขเสี้ยนดีถ้าพลาด
ที่0 90
มันซับไว้เบิดแล้วเพราะว่าจับ0วิ่นใส่กับเก่าก็ติดมาคือเก่า ครับมีอยู่แค่นี้ครับตัวเลข6คู่
ครับ
เน้นๆให้พี่น้องเขาเลยบ่มีสุดเต็มนะครับรอบนี้
อันจับคู่นั่นเน้นๆบ่
ครับ
เอาเน้นๆบ่พ่อแต้ม
ทาสีครับผมเอาสีไป
ครับผม
นะ
ทาพี่น้อง FC ไป
ใส่ให้ไรเนาะ
ครับ ครับ
91 90
ตีกรอบแล้วแม่เพิ่มเวลาอีกตัว
ครับเดี๋ยวสิตีให้กรอบมือหึงบ่เที่ยงอยู่
มันจะได้3 นาทีเองเลยตัวนี้
เต้ โอ้ยก็บ่บอกกันเนาะสิได้เว้านิทานสู่ฟังก่อน
โอ้ตอนนี้ก็ว่าสาย
เอาตีกรอบให้บ่าวแหลมย่านเลข
แมงวัน
บ่อยู่บ่าวแหลมบอกตีกรอบ
ครับ
ตีกรอบไว้เลย
นี่กรอบล็อกไว้เลยพี่น้องครับโอ้ยฟันตัวเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย
อาจารย์ใดขันมาส้นกันก็แสดงว่าเลขเพิ่นก็เคียงคือกันเด้อพี่น้อง FC บ่แม่นว่าสิเลียนแบบกัน
สูตรกับคำนวณคนละแบบพร้อม
ตัวเลข แม่นครับ
แต่ว่ามาชนกันอีกก็จนเงือดพุ่นละผู้คำนวณนี่ คำนวณคนละแบบคนละอย่างเลย
เอา เขียนนะครับ
ครับ
ขีดเส้นใต้สีแดงไว้เนาะซุมนี้เนาะ
แม่น
พี่น้อง FC เฮาสิลืม บ่เกินนี้นะครับตัวเลขรอบวันศุกร์นะครับ <coughs> เอาบ่าวแหลมไปตั้งทางผลก้อนก็ได้
มันเป็นหยังกล้องผมใหญ่เลยตัว
โลโก้ก็ใส่แล้วเนาะ
ครับ
ชัดเจนบ่พี่น้อง
ครับ
เพิ่งเอียงๆจักหน่อยก็ได้ดอกเนาะ
ครับ เอียงคือกัน
มันก็เอียง
บ่ได้เข้าใกล้กันเลยบ่หยัง
เอียงบ่ เอาพี่น้องเห็นอยู่ดอก
เอียงแค่บ่เป็นหยัง
อีกหน่อยดอกพี่น้อง เอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ครับนี่คือลาวพัฒนาของเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดนะครับเด้อ0กับ1ครับเบิ่งจับคู่แล้วก็จะเน้นทั้ง1ทั้ง0นั่นนะพี่น้อง9091ตัวเน้นนะครับแต่ว่าเน้นหนักๆคือ0นะพี่น้องเนาะ ครับ02 01 00เนาะเด้อพี่น้องเด้อเป่ากับ11นำ โมแน่เด้ครับงวดที่ผ่านมาเห็นว่า8558มา2เทื่อ11อาจสิมาได้อีกนะครับเนาะ
มาหมดทั้ง11ทั้ง90 นะพี่น้องระวัง
แม่น
เพราะว่า
ให้ดี
ครับ
สูตรมันมาจังซี่ก็
ครับ ครับ
แปลกอยู่
งวดนั้นมาทั้งบนทั้งล่างตัวเดิมงวดนี้ก็ให้ระวังตัวเดิมมาทั้งบนทั้งล่างอีก
แม่น ครับเอาให้ถามความในใจของเซียนนาดีบาดนี้เป็นไงครับมั่นใจเนาะครับเนาะ
ครับ
ฟันศูนย์หลุดศูนย์นะครับ
โอ้ครับ
มันใจแห้งนะครับศูนย์
ครับ
แล้วก็หนึ่งก็มาแห้งคือกันครับพี่น้องชื่อถามมาหนึ่งก็คือเลขตัวเก่ามันสิออก11กับ19
อืม ครับ
ศูน
ครับ
91
ย์นี่เป็นเลขคำนวณบ่แม่นโมโหเนาะ
บ่ครับเพราะว่า สูตรเซียนดีบ่ได้มาให้ช่วยเบิ่งดอกพี่น้อง FC
ครับบ่เป็นหยัง
ครับเอาแต่
ซ้ำนี่ล่ะ
ตามสูตรนี้เลยนะครับ
เพราะว่าที่เฮาก็ฮู้อยู่แล้วล่ะเป็นนักอาจารย์นักคำนวณ
ครับ
ศูนย์แห้งนำนี่ครับ
ก็มีเขามีหลุดพี่น้องเอาแคปหน้าจอนะครับเด้อบาดนี้ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางเล่าพัฒนาพ่อเตรียมมา
เอาให้โชคๆมันๆทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง FC
ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันนะพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดเดี๋ยวเอามาพี่ยิงแล้วกัน
ครับเอาไปเลยครับ
ขัดกับพานเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ
FC คอมเมนต์มา
ขอให้
เบิ่งแต่ผู้เดียวโทษ
เฮงๆรวยๆขอให้ปังๆเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อเตรียมน้ำแดเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อเตรียมน้ำเนาะครับเนาะ ครับขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกัน ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผ ม
เอาครับพี่น้อง FC พอแต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวบ่าวแหลม
เอาบ่าวแหลมบรรยายเลย
ครับ งวกไม้ตรงๆมานี่
เอา
โอ้นั่นมันเดืออะไร
ให้
ครับ
ปังๆรอบๆนี่
ครับสำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่กำลังรอคอย ที่จะแคปหน้าจอนะครับเนาะแคปหน้าจอกันครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผมลาวพัฒนานะครับเนาะครับบนล่างวิ่งรูดครับผมครับบอกบ่คือกันได้พี่น้องเบ้าแหลมขึ้นต้นบนล่างเพิ่นแล้วก็วิ่งรูดขึ้นต้นไปบ่เป็นเลยครับ บนล่างวิ่งรูดครับเด่น0รอง1ครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขที่ติด0นะครับเนาะก็จะมี90ครับผม01 02 00ครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นเน้นให้2คู่นะครับเนาะครับเด่นๆมาเลยตัวเจาะครับผม90 91ครับพี่น้องครับแต่ว่าพี่น้อง FC ก็ให้ระมัดระวังกันนะครับเนาะกันไว้ครับผมงวดนี้
มัน8 นาทีตัวแล้ว
ครับ 90 ครับพี่น้อง11ห้ามพลาดกันแท้ๆครับผมครับเวลามาหาเถือส่วนกันมาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะครับเฮาก็บ่ได้พลาดกันครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอให้พี่น้อง
สรุป
FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะโชคหมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนครับก่อนสิลากันขอบพระคุณครับผมท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผมที่ให้แนวทาง
ครับ เอามั่นใจครับรอบนี้
ครับ
การันตีให้เลยครับมาแท้แน่นอนรอบนี้ครับ
ครับ ครับตัวเป็นๆครับพี่น้องบ่ได้ลอกมาเด้อมื้องวดนี้ครับบ่ได้เอารูปวาด
มาเยี่ยมบ่าวแหลมมากินข้าวนำบ่าวแหลมก็พระแต้มมื้อนี้ <laughs> เอาพี่น้องเฮาโชคมันครับ
ให้มันครับผมครับก็ขอลาพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนไปพร้อมกันเลยกับท่านอาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้องก็ขอให้โชคหมันร่ำรวยปังๆทุกผู้ทุกคน
ครับให้โชคให้มันกันทุกผู้ทุกคนครับ
สวัสดีครับผม